don't know how say because almost full the, heart so happy win the game today because ค่ะแล้วก็พวกเราซ้อมกันมาหนักทั้งปีเพื่อแมตชนี้แล้วพวกเราแล้วพวกเราก็สามารถทาให้มันออกมาได้อย่างดีเยี่ยมค่ะเธอ a r d for this game and uh, she t h uh, a n k you to our friends.

as the, the preparation is uh, very hard for us and s h uh, e t r i e d to do all the best that matter we d o t lose but we try to show our best performance as uh, our style of the volleyball that we love what is your message back to the people in Thailand about today's victory ก็ขอบคุณแฟนๆชาวไทยนะคะที่ส่งกําลังใจมาให้พวกเรานะคะก็แมตช์นี้มันเหมือนเป็นเหมือนแบบการเริ่มต้นนะคะถือว่าเราก็ อยากจะขอกำลังใจจากแฟนๆน,นะคะช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจพวกเราตลอดเลยนะคะเพราะว่ายังเหลืออีกหลายแมตช์เลยอยากอยากขอกำลังใจจากแฟนๆมากค่ะช่วงนี้ขอบคุณค่ะ Thank you and congratulations and you